ช่วงที่2ครับของคิวทอง OnTv นะครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูช่วงนี้นะฮะเล่าขานตำนานคิวนี่จะเป็นเรื่องของสิงห์อีไซจิมมี่ไว
จริง รองแชมป์โลก6สมัยนั่นเองนะครับ
ครับผม เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย ครับผมถ้าจะพูดถึงเอกบุรุษอีกคนหนึ่งในวงการสอยคิวนะฮะ
ครับ
คนนี้นี่แน่นอน แล้วก็ถูกใจ คนไทยมากเลย
ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นที่ติดตามพอสมควรครับสำหรับสิงห์อีสไซด์จิมมี่ไวท์ครับซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กับคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ดาครับ
สวัสดีจุ้ยสวัสดีคุณบีครับ
ครับผม
ครับผมก็คงจะให้พี่พูดถึงหน่อยเพราะว่าแฟนๆนั้นได้ถาม
ถึงจิมมี่ไว้
กันมาเยอะ ถึงจิมมี่ไวท์ครับว่า
<laughs> ครับ
จิมมี่ไวท์ครับเอกลักษณ์และเอกบุรุษของเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าการที่เขามีการสไตล์การแทงที่ดีเนี่ยแล้วก็การพลาด
ทำไมคนไทยถึงชอบจังเลยครับ
ใช่แล้วก็การพลาดตำแหน่งรองแชมป์โลกเนี่ยถึง6สมัยนะครับ
ครับคือเรื่องของจิมมี่ไวท์เนี่ยนะครับต้องบอกกับท่านผู้ฟังเลยว่า จิมมี่ไวท์เนี่ยคือขวัญใจของคนอังกฤษ ถึงแม้ว่าเขาจะชิงแชมป์โลกมาถึง6สมัย แต่ว่าไม่เคยได้แชมป์เลยไม่เคยได้สัมผัสแชมป์โลกเลยนะครับแพ้สตีฟแพ้เฮนรี่แพ้จอห์นพาร์ลอตแพ้ใครต่อใครมาทั่ว จะเรียกว่า ไม่มีดวง
อืม
ในการเป็นแชมป์โลก
ครับ
ครับ
แต่ว่าสมัครเล่นชิงแชมป์สมัครเล่นโลกจิมมี่ไวท์เขาเป็นมาก่อนนะเขาได้มาก่อน
ครับ
แล้วก็ที่ชาวอังกฤษนี่ให้ความนิยมจิมมี่ไวท์นี่ ก็สืบเนื่องมาจากหนึ่งเขาเป็นนักสนุกเกอร์ถนัดมือซ้าย
อืม
เล่นเร็วแทงแม่น แล้วก็ไม่มีการรีรอไม่มีการมายืนตัดสินใจ หมุนไปหมุนมาเหมือนกับไอ้ปีเตอร์เอบดอน
ครับ
ครับ
คือเขาคิดเร็วทำเร็วอ่ะแล้วที่สำคัญนั้นแม่นยำมาก
อ๋อ
อืม
ก็เลยเป็นขวัญใจของชาวอังกฤษ ซึ่งระยะหลังนั้นจิมมี่ไวท์ก็ต้องแพ้สังขารน่ะ ก็ร่วงไปตามวัยครับก็เหมือนกับสตีฟเดวิส
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็อันดับ จะหลุดไป60อยู่แล้ว
อืม
50กว่าแล้วเป็นอดีตแชมป์โลกถึง6สมัย แต่ก็ยังเล่นอยู่นะจิมมี่ไวท์นี่ก็ยังเล่นอยู่อันดับรู้สึกจะดีกว่าสตีฟเดวิสด้วย
ครับ
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าอายุนั้นจิมมี่ไวท์น้อยกว่า แต่อย่างไรก็ตามสมัยที่จิมมี่ไวท์รุ่งโรจน์นั้นเขาอยู่ใน control ของแบร์รี่เฮิร์น นะครับ แบร์รี่เฮิร์นนี่ต้อง งอจิมมี่ไวท์ตลอด
ครับ
ปัจจุบันก็เหมือนกับรอนนี่ตอนนี้
ครับ
อ๋อ
วงการสนุกเกอร์ถ้าขาดรอนนี่นี่เหมือนกับขาดสีสัน
ครับ
อืมครับ
เพราะว่าเขาเป็นตัวที่จุดชนวนทำให้
อืม
คนเนี่ยหันมาสนใจกีฬาสนุกเกอร์ นะครับเพราะรอนนี่นั้นแทงแม่นเร็ว
ครับ
และที่สำคัญนั้น รู้ดำรู้แดงภายในไม้เดียวเลย
อืม
เพราะเขากล้าตัดสินใจนะครับ
ครับ
และตอนนี้การแข่งขันไอ้888แชมป์ แต่แชมป์นี่ก็กำลังเข้มข้นขึ้น
ครับ
ซึ่งคืนวันนี้ก็รอนนี่ก็จะลงแข่งขันอีกนะครับใน
อืม
อืม
ตอน 20 นาฬิกา
ครับ
ครับ
แต่น่าเสียดายที่ว่ารายการนี้ไม่มีการถ่ายทอดสดทางทรูวิชั่น
อืมครับ
ซึ่งทำให้แฟนสนุกเกอร์เขาก็ผิดหวังอ่ะเพราะว่าประกาศไว้ ว่าจะมีการถ่ายทอดสด
อืม
แต่ถึงเวลาแล้วไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใด
อืม
ก็ไม่มีการถ่ายทอด
ครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามจิมมี่ไวท์นี่ก็ให้ความสนใจ ประเทศไทยเราสูงนะครับ
ครับ
คือเขาขอมาแข่งขันตลอดเลย ทั้งหกแดงชิงแชมป์โลกก็ดี
อืม
แล้วก็ ยังเคย มาแข่งขันรายการ Thailand Ranking
ครับ
นะครับ ซึ่งจังหวะมันไม่ตรงกันในเวลาที่เขาขอมาเนี่ยเราก็จัดให้ที่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
อืมครับ
แต่ว่าพอถึงเวลานั้นเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นก็มีเหตุการณ์ในเครื่องบินที่อังกฤษมันเกิด แปรผันเนี่ยเกิด ขึ้นไม่ได้
ครับพวกหิมะภูเขาไฟด้วย
อ๋อที่ภูเขาไฟด้วยนะภูเขาไฟ
ครับ
ที่ภูเขาไฟตอนนั้นมาไม่ได้ตอนนั้นถึงคิวที่เขาจะต้องมาภูเก็ตแม่เขาก็เสียดายนะแต่หลังจากนั้นรุ่งขึ้นเขาเดินทางมา
ครับ <laughs> ไม่ได้ อืม ครับ
แต่มาถึงก็ การแข่งขันมันเริ่มไปแล้ว
ครับ
ก็อย่าง ทางสมาคมก็ไม่อยากให้แฟนสนุกเกอร์ผิดหวังก็จัดจิมมี่ไวท์เล่นโชว์ให้แฟนสนุกเกอร์ได้รับชมกัน
อืม
แต่อย่างไรก็ตามในปีต่อไปเนี่ยคิดว่าถ้าหากว่าจิมมี่ไวท์เนี่ยเขามีโอกาสเมืองไทยเราจะจัดเขา เล่นรายการ ranking
อืม
ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าหากว่า
อืม
ครับ
ranking โลกของเราเนี่ยมีต๋องมีเอส มีธนวัฒน์อะไรพวกนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าจิมมี่ไวท์จะคว้าแชมป์ไปง่ายๆต้องบอกว่าปีหน้านี่สีสันในวงการสนุกเกอร์น่าจะดีขึ้นนะครับ
อืม ครับผมถ้าถามถึงความประทับใจในสไตล์การเล่นของจิมมี่ไวท์ในยคุณศักดาประทับใจอะไรมากที่สุดครับ
ก็คือเขาคิดเร็วทำเร็วเล่นเร็วแล้วก็แม่นไอ้เรื่องแม่นยำเนี่ย
อืม ครับ
ต้องยกให้เลย
อืม
แล้วการ control ลูกขาวของเขาเนี่ยมันเหมือนกับ
ครับ
มีเรดาร์
อืม
สั่งไปตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นอ่ะ
อืม
<laughs> อันนี้เป็นจุดที่ทำให้คนดูก็ทึ่งแล้วก็ติดตามการเล่นของจิมมี่ไวท์มาตลอด
อืม
ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอายุมากแล้วแต่ว่าจิมมี่ไวท์ลงแข่งขันทีไร ก็แฟนสนุกเกอร์นั้นตามไปดูกันเยอะทีเดียว
ครับ
อืม
ครับ
น่าจะเป็นนักสนุกเกอร์คนเดียวนะฮะที่เคยเล่นหนังกับโจซิงฉือนะครับ <laughs> จิมมี่ไวท์นี่ดังมากคนรู้จักทั่วเลยนะฮะ
ใช่
ครับทิ้งท้ายนิดนึงครับว่า UK Championship เนี่ย เปลี่ยนระบบการเล่นเนี่ยปกติพี่เจมส์ของเราพี่ต๋องเนี่ยจะถนัดเกมยาว มันมีผลมากน้อยแค่ไหนไหมครับต่อนักกีฬาไทยแล้วก็ต่อพี่ต๋องครับ
คือเขาใช้ระบบนี้นะมันทำให้เกมการแข่งขันมันสั้น
ครับ
พอเกมปุ๊บไอ้พวกนักกีฬาหน้าใหม่ที่กระดูกอ่อนแต่ว่าเพิ่งจะติด อาชีพเนี่ยมีโอกาส เพราะว่าเขาเกม5ใน9หรือ6
6ใน 11ครับ
ครับ
6ใน11เนี่ยถือว่ามันสั้น มาในช่วงปีที่ผ่านมา10ใน19อะไรพวกนี้มันก็ยาว
ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ว่าไอ้การเกมสั้นกับเกมยาวเนี่ยไอ้คนที่ได้เปรียบก็คือพวกรุ่นเก่าๆที่ผ่านระดับชิงแชมป์โลกมาแล้ว
ครับ
เพราะว่าชิงแชมป์โลกนี่เขาสตาร์ทตั้งแต่19 เฟรม แล้วก็ไป23 30อะไรพวกนี้
ครับ
ขึ้นไปเรื่อย พวกมือเก่าจะได้เปรียบ
ครับผม
ครับก็วันนี้ไงต้องขอขอบคุณคุณศักดามากครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วเที่ยวนี้ เอาเทคเดียวเหรอไม่มี
นะครับ
ตอบ
เทคยาวครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับจัดการให้ครับเต็มๆเลยครับนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับโอเค
ครับผมสวัสดีครับ นะครับคุณศักดารัตนสุวรรณนะฮะ
ยังเพลิดเพลินเลย
ใช่ครับก็เราวันนี้เราได้พูดถึงนักสนุกเกอร์ที่สุดยอดคนคือจิมมี่ไวท์นะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้าเทคนิคสนุกเกอร์กันดีกว่าครับกับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย